สวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าในรายการศึกจ้าวมวยไทยนะครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็จัดกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับมีการถ่ายทอดสดเช่นเคยครับทางช่อง สาม เอช ดี หมายเลข สามสิบสาม เริ่มถ่ายทอดสดครับตั้งแต่เวลาเที่ยง สิบห้า นาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับพักยก สองสี่ นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัตินะครับฝากถอนโอนไวเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากลางอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบังทุนครับขั้นต่ำเพียงแค่สิบบาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้ที่ แอท พี เค สองสี่ นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยก สองสี่ เท่านั้นนะครับก็ขอฝากไปด้วยนะครับสำหรับ แอท พี เค สองสี่ นะครับ แต่พร้อมแล้วครับมาดูกันที่คู่ที่หนึ่งครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นยอดปัตตภีสิงห์จตุรัสพบกับเคนแจ็คสันมวยไทยยิมในพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับเป็นคู่มวยแก้มือล้างตานะครับยอดปัตตภีสิงห์จตุรัสครับหรือว่ายอดปัตตภีมอธันวาสินครับหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรครับยี่สิบเอ็ดปีจากจังหวัดปัตตานีนะครับยอดปัตตภีนี่ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับประเภทเตะขวาต่อยขวาครับเตะหนักต่อยแรงตั้งรับจับทางครับไหนก็มีไล่แขนกดแขนแทงสู้นะครับอาวุธครบเครื่องเลยนะสำหรับทางของยอดปัตตภีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยสิงห์จตุรัสนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนชัยชูโชคสอแสนรักครับคู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเคนแจ็คสันมวยไทยยิมครับหรือว่าเคนสอแสนรักหรือว่าชัยชูโชคสอแสนรักครับหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรครับยี่สิบสี่ปีจากจังหวัดสงขลานะครับเจ้าเคนนี่ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าครบเครื่องครับประเภทเปิดเกมเดินจับเดินตีกล้าแลกกล้าบวกครับเป็นมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเป็นรุ่นพี่นะครับสำหรับธนาของเคนนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็แพ้คะแนนให้กับยอดปัตตภีสิงห์จตุรัสครับคู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เป็นคู่มวยแก้มือล้างตานะก็เป็นภาคที่สามครับที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเคยชกมาสองครั้งนี่ก็เรียกว่าชกกันสนุกทุกครั้งเลยนะสูสีเบียดไปเบียดมาทุกครั้งเลยนะครับก็เป็นฐานะของยอดปัตตภีครับที่เอาชนะมาได้ทั้งสองครั้งเลยนะครับก็ถือว่าคาใจทุกไฟเลยนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ประเภทจังหวะฝีมือนะครับอาวุธหลากหลายได้หนุ่มได้สดนะครับก็ต้องอยู่ที่ยอดปัตตภีนะครับประเภทมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรงการแลกการสวนนี่ก็ต้องอยู่ที่เคนหรือว่าชัยชูโชคนะครับน่าจะทรงเดิมนะครับสำหรับมวยน่าจะรู้ทางมวยกันเป็นอย่างดีนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่มวยที่เคยชนะมานะก็ยังออกชอบไปที่ยอดปัตตภีสิงห์จตุรัสครับ ดูว่าอาวุธดูหลากหลายกว่านะประเภทนอกได้ในดีนะครับจังหวะฝีมือทรงมวยทางมวยนี่ดูต้นๆดูจะได้เปรียบนะครับสภาพร่างกายก็ถือว่าดูดีกว่านะครับเคยเอาชนะมาสองครั้งนะผมดูว่าน่าจะรู้ทางมวยเป็นอย่างดีนะครับชอบไปที่ยอดปัตตภีสิงห์จตุรัสครับวันนี้จะเอาชนะเคนสอแสนรักย้ำแค้นไปได้ครั้งหนึ่งนะครับสำหรับภาคที่สามนะครับออกชอบไปที่ยอดปัตตภีนะครับ คู่ที่สองครับเป็นชาติพยัคฆ์ลานาโฮมสเตย์แอนด์เรสตอรองครับพบกับลูฟี่ตองพัทลุงในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับชาติพยัคฆ์ลานาโฮมสเตย์แอนด์เรสตอรองครับหรือว่าชาติพยัคฆ์บางกอกมวยไทยครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรครับสิบหกปีจากจังหวัดพัทลุงนะครับชาติพยัคฆ์นี่ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยฝีมือมวยขวาครับเป็นมวยสูงยาวนะครับประเภทเตะขวาต่อยขวาหมัดศอกคมครับดับเสียบดับแทงอาวุธครบเครื่องนะเป็นมวยรูปร่างช่วงชกดีเลยนะครับสำหรับทางของชาติพยัคฆ์นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ชอชนะชัยจังหวัดพัทลุงนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับพลิกชนะคะแนนทางด้านของลูฟี่ตองพัทลุงครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นลูฟี่ตองพัทลุงครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนักชกวัยยี่สิบสามปีจากจังหวัดนครพนมนะครับเจ้าลูฟี่นี่ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าบูดุดันครับประเภทเปิดเกมเดินจับเดินตีกล้าแลกกล้าสวนครับเป็นมวยเข่าบูดุดันนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ค่ายมวยแจ็คกี้ยิมจังหวัดสกลนครนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับพลิกแพ้คะแนนให้กับชาติพยัคฆ์ลานาโฮมสเตย์แอนด์เรสตอรองครับคู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เป็นแก้มือล้างตาครับเป็น เป็นภาคที่สามครับเป็นไฟแตกหักเลยนะครับก็เคยชกกันมาสองครั้งนี่เป็นชาติพยัคฆ์นะครับที่เอาชนะมาได้ทั้งสองครั้งแบบคาใจทั้งสองไฟเลยนะครับวันนี้ก็เป็นภาคที่สามนะครับก็ประเภทจังหวะฝีมือนะครับตั้งรับจับทางได้หนุ่มได้สดนี่ก็ต้องอยู่ที่ชาติพยัคฆ์นะครับประเภทมวยเข่าบูดุดันกระดูกมวยการผ่านมวยดีเนี่ยก็ต้องอยู่ที่หน้าของลูฟี่นะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เท่ากันนะครับคู่นี้ก็น่าจะรู้ทางมวยกันเป็นอย่างดีอีกคู่นึงอะนะครับเพราะว่าเคยชกกันมานี่ถึงสองครั้งนะครับเกมการชกก็น่าจะทรงๆเดิมนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวนี่ผมชอบไปที่ชาติพยัคฆ์ลานาโฮมสเตย์แอนด์เรสตอรองครับหรือว่าจังหวะฝีมือทรงมวยทางมวยนี่ดูจะได้เปรียบนะครับประเภทเปิดเกมได้ตั้งรับได้นะครับเหลี่ยมหักเหลี่ยมกระตุกนะครับระบบป้องกันตัวการแก้เกมนะครับการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยผมว่าฐานะของเจ้าชาติพยัคฆ์เนี่ยเขาจะทำได้ดีกว่าเจ้าลูฟี่นี่ไฟล่าสุดนี่พลิกแพ้มาเป็นมวยที่ระบบป้องกันตัวไม่ค่อยดีนะเป็นมวยที่ตั้งรับไม่ค่อยเก่งนะครับก็ถือว่าเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะสำหรับฐานะของลูฟี่นะครับผมมองว่าวันนี้ฐานะของชาติพยัคฆ์นี่น่าจะแก้ทางมวยมาดีนะครับชอบไปที่ชาติพยัคฆ์ลานาโฮมสเตย์แอนด์เรสตอรองครับวันนี้จะเอาชนะลูฟี่ตองพัทลุงย้ำแค้นไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคู่ที่สองของรายการนะครับออกชอบไปที่ชาติพยัคฆ์นะครับ คู่ที่สามครับเป็นคู่เอกนำรายการครับยอดดวงใจสจมนตรีครับพบกับเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นะครับยอดดวงใจสจมนตรีครับหรือว่ายอดดวงใจทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับสิบเก้าปีจากอุดรธานีนะครับยอดดวงใจนี่ก็เป็นมวยฝีมือครับเป็นมวยฝีมือมวยซ้ายนะครับประเภทตั้งรับจับทางครับเตะซ้ายต่อยซ้ายจุกจิกฉกจ้าครับหลักเหลี่ยมไอคิวมวยดีเก๋าเกมเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับแพ้คะแนนให้กับบัวเขียวภูเก็ตไฟขับที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่สิบสามกันยายนนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนักชกวัยยี่สิบสี่ปีจากอุบลราชธานีครับเพชรศิริชัยนี่ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยอาวุธหนักแรงครับประเภทเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาหมัดหนักศอกแรงครับกล้าแลกกล้าบวกบูดุดันนะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยเดชเพชรสีทองครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนสองฝั่งโขง เอฟ เอ Group ที่วันลุมพินีครับเมื่อวันที่ยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็มาเข้าเวรแทนในกันทั้งคู่นะครับก็จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์เท่ากันนะครับมวยคนละทางเลยนะซ้ายกับขวานะสำหรับมวยคู่นี้นะครับประเภทจังหวะฝีมือมวยซ้ายนะครับตั้งรับจับทางจุกจิกฉลาดนี่ก็ต้องอยู่ที่ยอดดวงใจนะครับประเภทมวยขวาอาวุธหนักแรงสายนับขวานอกครับฟอร์มสดนี่ก็ต้องอยู่ที่ทางของเพชรศิริชัยมวยคนละทรงเลยนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่เพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองครับทีต่อทีนะเบียดไปเบียดมาผมดูว่าสภาพร่างกายของเจ้าเพชรศิริชัยนะเขาจะดีกว่านะครับแล้วก็รูปร่างชกนี่น่าจะได้เปรียบด้วยนะเตะขวาต่อยขวาหมัดศอกนี่มีลุ้นปิดเกมได้ตลอดเวลานะครับเบียดไปเบียดมาครับดูว่าหัวจิตหัวใจนะครับลูกทรหดลูกหนักแรงของเจ้าเพชรศิริชัยนะเขาจะดูดีกว่านะครับคู่นี้นี่ถือว่าชอบมากเลยนะครับชอบไปที่เพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองครับดูแข็งแกร่งกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะยอดดวงใจสจมนตรีไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบไปที่เพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองนะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นคู่ปิดท้ายรายการครับพลังทรัพย์ลานาโฮมสเตย์แอนด์เรสตอรองครับพบกับยอดขุนพลสพงษ์อมรในพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับพลังทรัพย์ลานาโฮมสเตย์แอนด์เรสตอรองครับหรือว่าดอนกำเล็กลานาโฮมสเตย์แอนด์เรสตอรองหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับสิบห้าปีจากจังหวัดตรังนะครับพลังทรัพย์นี่ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยฝีมือมวยขวาครับประเภทเตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางครับอาวุธครบเครื่องเลยนะครับประเภทนอกได้ในดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ชอชนะชัยจังหวัดพัทลุงนะครับไฟล่าสุดชกไว้ครับแพ้คะแนนให้กับยอดขุนพลสพงษ์อมรครับคู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นยอดขุนพลสพงษ์อมรครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนักชกวัยสิบเจ็ดปีจากนครศรีธรรมราชนะครับยอดขุนพลนี่ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าครบเครื่องครับประเภทเปิดเกมเดินจับเดินตีเข่าในแข็งแกร่งครับกล้าแลกกล้าบวกเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่สพงษ์อมรจังหวัดสงขลานะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนพลังทรัพย์ลานาโฮมสเตย์แอนด์เรสตอรองครับที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เป็นคู่มวยแก้มือล้างตานะครับล่าสุดนี้ก็เป็นฐานะของยอดขุนพลนะครับที่เอาชนะมาได้นะครับวันนี้ก็แก้มือล้างตากันใหม่นะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์เท่ากันนะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับอาวุธครบเครื่องหลากหลายนี่ก็ต้องอยู่ที่เจ้าพลังทรัพย์นะครับประเภทมวยเข่าในเหนียวแน่นมีลูกตื้อมีลูกขยันนี่ก็ต้องอยู่ที่ยอดขุนพลนะครับวัดกันที่นอกกับในอีกคู่หนึ่งเลยครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์เท่ากันนะครับเป็นคู่มวยแก้มือล้างตานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่ยอดขุนพลสวงอมรครับ ดูว่าท้ายๆนี่เขาในดูเหนียวแน่นกว่านะเดินจับเดินตีนะครับที่ต่อที่ไปปลายนี่มีลูกตื้อมีลูกขยันนะคู่สุดท้ายที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่ชอบพลิกมากนะครับผมชอบไปที่มวยเข่าครับ เคยชนะมานะครับออกชอบไปที่ยอดขุนพลสอพงษ์อมรนะครับเขาในดูดีกว่านะครับเป็นรุ่นพี่ด้วยนะครับในวัยสิบเจ็ดปีนะครับเบียดไปเบียดมาที่ต่อที่ท้ายๆวันนี้ไปปลายนะครับมองว่าน่าจะเฉือนเอาชนะได้นะครับชอบไปที่ยอดขุนพลสอพงษ์อมรครับจะเอาชนะพลังทรัพย์ลานาโฮมสเตย์แอนด์เรสตอรองไปได้นะครับสำหรับคู่ปิดท้ายรายการนะครับออกชอบไปที่ยอดขุนพลนะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆครับชอบที่สุดในรายการเนี่ยผมชอบไปที่ชาติพยัคฆ์ลานาโฮมสเตย์แอนด์เรสตอรองครับเคยชนะมาสองครั้งนะประเภทจังหวะฝีมืออาวุธจัดจ้านนะครับอาวุธดูหลากหลายกว่านะครับ เจ้าลูฟี่นี่ไฟล่าสุดนี่พลิกแพ้มานะครับเป็นมวยที่ตั้งรับไม่เป็นนะคุมเกมไม่ค่อยเก่งนะครับมองว่าวันนี้ทางด้านของชาติพยัคฆ์น่าจะแก้เกมมาดีนะครับชอบที่สุดในรายการครับชอบชาติพยัคฆ์ลานาโฮมสเตย์แอนด์เรสตอรองครับวันนี้จะเอาชนะลูฟี่ตองพัทลุงยำเขียนไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยครับประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เอช ดี หมายเลข สามสิบสาม นะครับเริ่มถ่ายทอดสดครับตั้งแต่เวลาเที่ยง สิบห้า นาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ